คุณผู้ชมเคยรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ลืมไหม ด้วยความที่เราไม่ได้ใจจดใจจ่อที่จะรอคอยอะไรมันขนาดนั้น ผมอะเป็น จนกระทั่งเมื่อวันซืนนี้ผมได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากดูตี๋ใหญ่ ผมก็เออว่ะ ตี๋ใหญ่มันเข้าฉายทาง Netflix แล้วนี่หว่า แล้ว ก็คุยกันต่อไป ผมก็คิดว่า มันก็เปลี่ยนเรื่องคุยแล้ว เขาก็บอกขึ้นมา อยากดูอาโป ผมก็เอ๊ะ คนคนนี้ชอบดูนักรบมังกรด้วยเหรอ เฮ้ย มันมี3ภาค เอ้ย4ภาค แต่มันจบไปแล้วนี่ เขาก็ว่าตี๋ใหญ่นักรบมังกรไหน จน ผมก็กดเข้าไปดู ตี๋ใหญ่ ฤกษ์ดาวโจร พอผมดูจบเท่านั้นแหละ ผมจะบอกว่า หนังแม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าชายติดหนัง วันนี้ผมจะมารีวิว ตี๋ใหญ่ ฤกษ์ดาวโจร ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้จะมีการสปอยเนื้อหาส่วนสำคัญของหนังในบางส่วน นะครับ หากใครยังไม่อยากโดนสปอยรบกวนปิดคลิปแล้วก็ไปดูหนังมาก่อนก็ได้นะครับ แต่หากใครอยากโดนสปอย เชิญฟังเลย คือเรามาเริ่มกันก่อน ผมอะไม่รู้ว่าอโปที่เพื่อนพูดถึงอะ คือใครวะ ผมก็เลยต้องไป search ดู พอไป search ดูก็ อ๋ออโป เขาคือคนที่เคยเล่นหนังเรื่องแมนสวง แมนสวงอะหนังดีนะ ผมชอบนะ แต่ว่าตอนนั้นอะผมติดอย่างเดียวก็คือ ตอนจบของแมนสวงอะมันรีบสรุปแล้วก็ขมวดจบเร็วไปหน่อย แต่ว่าผมให้คะแนนไว้น่าจะประมาณ 7.1 คะแนนมั้ง คือผมเขียนเป็นบทวิจารณ์ไว้ตอนนั้น หนังมันดี หนังมันสนุกดีนะ แต่ครั้งนี้อโปกับบทบาทใหม่ของเขาในตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร ตัวละครหลักของตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่4คนด้วยกันก็ได้แก่อโป ไม่ใช่ไอ้เหี้ย อีกโปหนึ่งนี่มันนักรบมังกร อโปนี้แหละ รับบทเป็นตี๋ใหญ่นะครับ พี่มอส วิสรุตรับบทเป็นเลอร์ พี่ก้าว สุภัสรา รับบทเป็นดาว แล้วก็พี่โจ๊ก รับบทเป็นสารวัตรจักรรัตน์ เรื่องราวย่อๆของตี๋ใหญ่นะครับ หลังจากก่อเหตุปล้นร้านทองผ่านไปตี๋ใหญ่ ได้พลาดท่าถูกควบคุมตัวที่บ้านพักตำรวจ ในระหว่างการควบคุมตัวตี๋ใหญ่และเลิกได้ทำการหลบหนีจากรถไฟ จึงทำให้สารวัตรจักรรัตน์ได้ถูกส่งมาเพื่อตามล่าตี๋ใหญ่ และเรื่องราวก็จะเล่าถึงมิตรภาพในหมู่โจรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้มิตรภาพของเขาเหล่านั้นอาจเกิดการสั่นคลอนลงได้ ความรู้สึกหลังดูของผมหลังจากที่ได้ดูตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรในครั้งนี้ครับผมเอาเรื่องที่เป็นปัญหาก่อนแล้วกันนะ ปัญหาของหนังที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบใจอย่างแรงเลย ปัญหาของหนังหลักๆมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องบท บทมันคือดูดูไปแล้วเกิดข้อสงสัยว่า เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ เช่น มันมีอยู่ตอน ที่ว่า ฤกษ์อ่ะ แม่เขาตุยใช่ไหม ไอ้ตำรวจนั่นน่ะ ไอ้เจ้าจ่าแซมอะไรนั่นน่ะ มันมายิง จริงๆอ่ะ มันจะมายิงดาว ซึ่งเลิศอ่ะเขาเอาตัวออกมาจากซ่องแล้วเหมือนแบบว่า ก็จะตามมายิงดาว แต่ว่าแม่ชีก็เข้ามาขวาง ก็คือเป็น คนที่ เป็นแม่ของฤกษ์ก็เข้ามาขวาง แล้วก็ยิงแม่ของฤกษ์ไป แล้ว จู่ๆก็แซมก็หนีไป หนังก็ตัดมาให้เราเห็นว่าพวกฤกษ์ที่หนีออกมาจากที่ว่าไปช่วย สมาชิกอีกคนหนึ่งของตี๋ใหญ่อะ ออกมาจากคุก แล้วก็พอมาถึงปุ๊บ หลวงพ่อบอกว่าแม่ตุยนะ แล้ว ตอนหลังฤกษ์ก็ไปตามล้างแค้นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวผมคือ ฤกษ์รู้ได้ไงว่าแซมมันจะไปไหน รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน แล้ว ทำไมดาวถึงรอดมาได้ ทั้งๆที่ กระสุนมันไม่ได้มีแค่นัดเดียวนะ คนบ้าอะไรจะมีพกปืนไปจะมีกระสุนแค่นัดเดียว มันเป็นไปไม่ได้ แล้วดาวรอดมาได้ยังไง แล้วคือตัดมาแบบนั้นเลย ผมก็งง ซึ่งปัญหากับบทกับปัญหาการตัดต่อการลำดับเรื่องอ่ะ อันนี้มันมาควบคู่กันสำหรับผม ก็คือ อันนี้ผม spoil เลยนะ ผมเตือนแล้วนะว่า spoil มันจะมี3ฉากจบในตอนหลังที่เขาจะให้เราเห็น3เหตุการณ์ ก็มีตอนที่จ่าประพันธ์อ่ะที่บวชเป็นพระของผมแล้วเนี่ยนะ <laughs> จริงๆไม่ใช่จ่าประพันธ์หรอก ก็คือเป็นพระนั่นแหละ หลวงพ่อสดละมั้ง ก็คือตี๋ใหญ่เขาจะมีพระประจำตัวของเขาอยู่ ชื่อว่าหลวงพ่อสดละมั้ง ก็น่าจะใช่ในนั้น ก็ตอนที่ว่าจ่าแซมจะไปยิงดาว แต่ว่า ดาวรอดมาได้ แต่ว่าแม่ชีตุย เพราะว่าหลวงพ่อเข้ามาขวาง คำถามของผมที่เกิดขึ้นคือ แล้วทำไมถึงต้องเอาฉากนี้มาไว้ตอนเครดิต ทำไมถึง ไม่เรียงลำดับเล่าตามเหตุการณ์ไปเลย เป็นเส้นตรงเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย ตอนผมดูอ่ะผมรู้สึกหงุดหงิดมากว่า อ้าว แล้วมันรอดมาได้ไงวะ แล้วก็ไหนจะเรื่องที่ว่า พอฤกษ์ตามไปยิงแซมที่ท่าเรือแล้ว ฤกษ์ก็ถูกควบคุมตัว คำถามผมตอนนั้นคือ เอ้า แล้วตำรวจรู้ได้ยังไงว่าฤกษ์มันอยู่ตรงนี้วะ คือหนังมันมีปัญหาเรื่อง การแบบ การเล่าอ่ะ มันให้เห็นไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แล้ว คือความไม่ continue ของฉากอ่ะ มันเกิดขึ้นอยู่เป็นพักๆในหนังสำหรับผม อ่ะ เช่น ฉากตอนที่ว่าฤกษ์ยิงแซมใช่ไหม แล้วฤกษ์ก็โดนถุงคลุมหัวไปเลย ถ้าเกิดว่าหนังไทยในช่วงจังหวะที่แบบว่า มีตำรวจคอยซุ่มดูฤกษ์อยู่บ้าง แล้วก็คอยแบบว่าตามฤกษ์อยู่บ้าง หรือไม่ก็ ไม่ใช่หรือไม่สิ มันต้องบวกด้วย ฤกษ์รู้ได้ยังไงว่าแซมมันอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเกิดมันมีฉากพวกนี้เข้าไปประกอบอ่ะมันจะทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันดู continue มันรู้ว่าเลิกกำลังจะโดน แล้วก็รู้ว่าแซมกำลังจะโดนเลิกตามแซมไปยังไงอะไรพวกนี้มันจะรู้หมดเลยเว้ยมันจะรู้สึก continue แต่ในความที่แบบว่าที่หนังเล่ามาแบบเนี้ยแบบว่าพอเลิกไปยืมแซมเสร็จปุ๊บเลิกก็โดนถุงคลุมหัวแล้วก็ไปโผล่อีกทีก็คือก็ไปโผล่กับสารวัตรจักรรัตเลยซึ่งความไม่ continue ในด้านภาพของหนังตรงนี้ทำผมหงุดหงิดมากเว้ยแล้วก็ยกตัวอย่างอีกก็คือตอนฉากในกระท่อม ที่อันนี้พวกคุณน่าจะไปหาดูกันได้ใน YouTube ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะเขาจะมีลงเป็นแบบว่าเป็นคลิป โปรโมทของ Netflix ไว้ฉากที่ว่าถูกล้อมในกระท่อมก็คือว่า มีพวกตี๋ใหญ่อยู่ในกระท่อมแล้วฝนมันตก พอช่วงฝนมันตกเสร็จปั๊บ ตอนแรกอ่ะ พวกจ่าจักรรัตอ่ะยังไม่ได้ใส่เสื้อกันฝน แล้วก็ ตัดมาอีกทีปุ๊บอ้าวใส่เสื้อกันฝนคลิปแล้วยังไม่เห็นตอนใส่ไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยตัดมาอีกทีข้างในปุ๊บ อ้าวไอ้พวกนั้นมานั่งรวมตัวกันแล้วไม่มีการเดินหรือไม่มีการแบบชักปืนเก็บอะไรเงี้ยปัญหาของมันสำหรับผมก็คือความไม่ continue ทางด้านงานภาพแล้วก็ เรื่องของบทที่ มันมีพล็อตโฮอยู่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าผมคิดยังไงผมก็ยังคิดไม่ออกเรื่องนั้น หลังจากที่ผมได้ดูตี๋ใหญ่จบแล้วเนี่ยครับผมได้ไปถกกับ เพื่อนคนหนึ่งที่ เขาบอกว่าเขาดูตี๋ใหญ่เหมือนกันแล้วผมก็ไปคุยกับเขา แล้วเราก็คุยกันว่าเฮ้ยไอฉากเนี้ย เราลองมาคุยกันที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะแล้วฉากที่มันแบบจู่ๆมันเกิดขึ้นแบบไม่มีที่มาที่ไปเพราะว่าหนังอ่ะไม่ได้ ใส่ การลำดับภาพตรงนั้นอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนคุณท่อง กอไก่ขอไข่คอควายแต่ว่าคุณแบบ ที่คุณเห็นก็คือ กอไก่แล้วไปคอควายเลยขอไข่มันก็หายตรงกลางคือ มันโดดไปเลยอ่ะ บางครั้งอ่ะสำหรับคนดู เอาผมพูดถึงตัวผมเองแล้วกันผมไม่อยากเอาตัวเองเป็นมาตรฐานของใคร คือคนดูอย่างเราอ่ะตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งไม่ continue ผมรู้สึกว่า มันทำผมหงุดหงิดแล้วมันขาดพอแล้วพอมันเป็นแบบนี้ครับมันจะทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมอะถูกถีบออกจากหนังคือความอินมันจะน้อยลงมันจะมีความสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วตรงนี้มันยังไงนะยังไงสิ ทำไมไปไหนก็คือมันเหมือนหนังอะ สร้างแผลไว้ตอนแบบเล่าเรื่องปกติแต่กลับมาใส่ ผ้าพันแผลตรงเครดิตคำถามของผมคือทำไปทำไมวะ นั่นคือคำถามที่ผมอยากจะรู้นะ การเรียงลำดับภาพถ้าเรียงให้มันเป็นเส้นตรงเลยมันก็ไม่มีปัญหาเพราะหนังตี๋ใหญ่มันก็เล่าเป็นเส้นตรงอยู่แล้วเขามาใส่3ซีนท้ายคนที่ดูมาแล้วอ่ะจะรู้ก็จะมีซีนที่ เฉลยว่าทำไมดาวถึงรอดมาได้ ก็คือ หลวงพ่อเข้าไปขวาง หลวงพ่อเข้าไปขวางใช่ไหมแล้วไอ้นั่นก็ยิงไม่ออกก็เลยหนีมา แล้วก็เฉลยที่ ไอ้เจ้าคิดอ่ะ มันตามไปยิง เลิก ที่มันบอกว่ากูรู้แล้วว่าใครเป็นคนทรยศพี่ตี๋ใหญ่ แล้วแม่งก็ซัดไปโพโพโพ ถามว่ามันรู้ได้ยังไง เราก็มาได้มาเห็นตอนเครดิตใช่ไหมว่า อ๋อมันไปซ้อมไอ้เจ้าหนุ่มแว่นนั่น ผมไม่รู้ว่าตัวละครมันชื่ออะไร แล้วผมก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญผมเลยขออนุญาตไม่ไปหานะ ขอโทษทุกคนด้วย ก็คือมันเป็นตัวประกอบอะ แล้วทีนี้คำถามของผมคือทำไมถึงเขาไม่เล่าแซมไปในระหว่างก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นวะ ให้มันดูซับซ้อนให้มันดูมีอะไรน่าจดจำอะ <laughs> สิ่งเดียวที่จดจำสำหรับผมคือความหงุดหงิดตอนนี้ผมจำอะไรไม่ค่อยได้มาก เพราะว่า หนังที่ดี จะต้องทำให้เรารู้สึกว่าจดจำมันได้ แต่หนังที่ไม่ใช่ แป๊บๆไปก็ลืม คมแล้วหนึ่ง ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องพอร์ตโฮที่ผมไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งมาแล้ว เราก็มาถกเถียงกัน แล้วเราก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ เพราะว่า ตัวของหนังมันก็ไม่ได้บอกจริงๆ ไอ้เรื่องบางเรื่องมันบอกแล้ว เช่นเรื่องพระ เรื่องที่ดาวรอดมาได้ยังไง อันนั้นมันบอก แต่มันมีเรื่องนี้คุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ ตั้งใจฟังเลย คือ ตอนที่จะปล้นธนาคาร มีไอ้เจ้าคิดกับเจ้าแป๊ะ มันไปรอที่หน้าธนาคารไทยธนาคารถูกไหม แล้วข้างๆซอยแบบข้างกันเนี่ย ก็มี สารวัตรจักรรัตน์อยู่ด้วยอยู่หน้าธนาคารเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสายไงมันถึงรู้ แต่ตัวตี๋ใหญ่อะไปดักรออยู่ แถวนั้นแหละใกล้ๆ แล้วพอรถขนเงินออกไปปุ๊บ ออกไปความเร็วขนาดนั้นนะ จากที่หนังไทยเราได้เห็นเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะอยู่ภายใน 1-2 กิโลเมตรประมาณนั้น แล้วตี๋ใหญ่ก็ปล้นตรงนั้น พอปล้นเสร็จปั๊บตำรวจมา เพราะมันยิงปืนสนั่นหวั่นไหวขนาดนั้น ตำรวจ สารวัตรจักรรัตน์ก็มา แต่คำถามคือ ไอ้สองตัวนั้นไปไหน ไอ้สองตัวนั้นที่อยู่หน้าธนาคารอะแล้วพอยิงกันเสร็จจบ sequence ยิงกันกลางเมืองเสร็จ ตัดไปที่ไอ้สองตัวนั้น บอกว่า ไหนพี่มึงวะ กูว่าเขาเบี้ยวว่ะ ประมาณนั้นจำไดร็อกเป๊ะๆไม่ได้คำถามคือสารวัตรอยู่ซอยข้างมึงอะยังได้ยินเลย ยิงกันสนั่นหวั่นไหวแบบนั้นพวกมึงไม่ได้ยินได้ยังไงวะ คือเขาได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมืองมีมึงสองคนเนี่ยไม่ได้ยิน แล้วมึงก็บอกว่าเขาเบี้ยว ทำจริง <laughs> เหี้ย จี้จัดเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย นี่กูดูอะไรอยู่ โอเคนี่คือแผลใหญ่มากที่ผมรู้สึกว่าแหมกูคันน่ะกูรู้สึกหงุดหงิดมากคือทำไมวะทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้แต่คุณเชื่อไหมว่าในระหว่างที่ผมดูไปติไปอ่ะ อันนี้ผมจะเข้าสู่เรื่องชมแล้วนะ ดูไปติไปของผม ก็จริงแต่ ผมยอมรับเลยว่างานไทยของตี๋ใหญ่อ่ะแม่งงานไทยสวยนะเว้ยคุณผู้ชมงานไทยสวยการใส่เพลงบิวอัพสถานการณ์ ดี ผมให้ดีเลยนะถึงแม้ผมเปิดดูครั้งแรก5นาทีผมจะปิดแล้วผมก็นอนหลับเพราะว่าผมรู้สึกว่าโอเคกูเซ็ตทรงไม่ทันปกติเราดูตี๋ใหญ่เราจะรู้สึกว่าคือจอมโจรขมังเวทอะเราจะนึกว่ามันจะมาในทรงเข้มอะไรเงี้ยเราไม่นึกว่ามันจะมาแนวแบบออกเหมือนซูเปอร์ฮีโร่นิดๆอะไรประมาณนั้นผมก็ปิดไปเพราะว่าผมง่วงด้วยแหละผมก็เลย ถือว่า พักสมองแล้วก็เซ็ตสมองใหม่แล้วก็ปรับใหม่ว่าโอเค ตี๋ใหญ่มาส่งนี้นะแล้วผมตื่นมาปั๊บปั๊บปั๊บดูใหม่ พอดูไป งานภาพสวย งานภาพสวยมากแล้วก็การบิวอัพดี ดีดีนะเว้ยดีในระดับสากลเลยซึ่ง งานตัดอันนี้พูดถึงงานตัดเรื่องการไอ้นี่นะเรื่องการแบบว่าการถ่ายการตัดต่อการแบบว่าสร้างบรรยากาศการเคลือบบรรยากาศอะไรแบบนี้งาน production อ่ะเอาเป็นว่างาน production อ่ะโอเค แต่ว่าที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องการลำดับภาพที่ผมบอกไปว่าทำไมเราต้องไปเห็นไอ้ซีน3ซีนนั้นนะตอนท้ายมันควรจะเอามาใส่ระหว่างเรื่องเพื่อให้มันคลายไป
ที่
แล้วก็เรื่องการใส่เพลงก็มันก็ดีใช่ไหม ผมนึกได้อีกเรื่องนึง ผมถามพวกคุณจริงๆอ่ะ เวลาคือหนังเรื่องนี้มันพยายามโยนปมปัญหาเรื่องของที่ว่าเลิกอ่ะ ต้องเข้าไปช่วยดาวใช่ปะแล้ว มันก็มีปมปัญหาเรื่องของความรักระหว่างเลิกกับดาวปมปัญหาเรื่อง เลิกกับตี๋ใหญ่ ว่า ระหว่างเพื่อนกับผู้หญิงอ่ะมึงเลือกอะไรซึ่งไอ้เลิกมันก็มีปมปัญหาของมันที่มันรู้สึกว่า มันคบเพื่อนคนเนี้ยมันไม่ใช่ชีวิตในแบบที่มันต้องการมันต้องการที่จะอยู่กับผู้หญิงที่มันรัก แล้ว ผมเกิดความสงสัยว่า หนังอะ ต้องการที่จะเล่าความสัมพันธ์ใช่ไหมคุณผู้ชม แต่หนังแม่งเล่าเยอะเกินไปมาก เยอะเกินจนมันรู้สึก ว่า มันไม่พอมันไม่สุดเลยสักทาง คือความสัมพันธ์ของตี๋ใหญ่กับฤกษ์ผมก็ไม่ได้รู้สึกอินอะไรเลย ความสัมพันธ์ของตัว ฤกษ์กับดาว ผมแม่งก็ไม่ได้อินผมพูดตรงๆนะตอนจบอะที่ว่าฤกษ์เขาโดนยิงใช่ปะแล้วดาวแบบเหลือแค่กระเป๋าเงินแล้วก็นั่งน้ำตาไหลอะ ซีนนั้นอะแทนที่จะเป็นซีนอารมณ์นะเว้ยแล้วแบบผมรู้สึกว่า เขาพยายามบิ้วใส่ดนตรีดราม่าให้เรารู้สึกสะเทือนใจรู้สึกเสียใจ แต่ผมแม่งไม่รู้สึกอะไรเลยผมเหมือนดูหนังที่แบบมันไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นน่ะหนังตี๋ใหญ่ทั้งเรื่องซีนแอคชั่นสำหรับผมอะเหมือนผมดูแล้วเป็นหนังที่ไม่มีความรู้สึกอยู่ในนั้นเลยไม่มีหัวใจอยู่ในนั้นเลย แต่ยังชื่นชมที่ว่าเขาทำแล้วมันยังดูมีความแบบ ระทึกได้ใจผมอยู่บ้างนิดนึงแต่คำว่าไม่มีหัวใจสำหรับผมผมรู้สึกว่าหนังอ่ะมันบิวอัพเยอะเกินไปคือมันแบบประโคม sound ประโคมฉากแอคชั่นประโคมแบบฉากตูมตามเข้าไปจนเรารู้สึกว่า โอ้ยเฮ้ยเอ้ยพักบ้างพักให้กูหายใจบ้างกูหายใจไม่ทันแล้วตั้งแต่นาทีแรกของหนังเลยนะคุณจำได้ปะนาทีแรกของหนังเปิดมาด้วยการปล้นร้านทองอีกสักพักหนึ่งกระโดดหนีจากรถไฟอีกสักพักหนึ่งก็เอาไปต่อยกันในไอ้ขับนั่นอีกสักพักหนึ่งก็โอ้ย วุ่นวาย คือ ผมเข้าใจนะว่าเขาต้องการเล่าให้มันดูเดือดแล้วก็ ดูรู้สึกว่า มันสะใจอะไรแบบนั้นน่ะแต่ผมมองว่า มันดูไม่โฟกัสเลยสักอย่างความสัมพันธ์ของตัวละครที่เขาต้องการเล่ามันไม่ผมไม่อินกับใครเลยผมไม่อินกับใครเลยจริงๆ แล้วผมจะพูดให้ทุกคนฟังว่า ชื่อ ที่ผมตั้งเป็นหัวคลิปเนี้ยผมแม่งรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ตี๋ใหญ่ ที่ตี๋ใหญ่เป็นเหมือนตัวประกอบ คุณเชื่อป่ะผมดูนะผมดูไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าทำไมเขาไปเล่าเรื่องของเลิศมากกว่าตี๋ใหญ่วะ ตี๋ใหญ่อ่ะนอกจากเป็นคนที่แบบว่าพูดน้อยแล้วเนี่ยคือพี่อาโปอ่ะเขาตีความว่าตี๋ใหญ่เขาจะเป็นตัวละครที่เป็นคนที่ค่อนข้างพูดน้อยมีความโรแมนต์อยู่ในตัวอะไรประมาณนั้น โอเคพูดน้อย เข้าใจได้แต่ว่า ตัวละครเอกที่มันพูดน้อยแต่กล้องไปจับอ่ะมันก็เด่นได้ถูกปะนี่กลายเป็นว่ากล้องอ่ะไปจับที่เลิศจนผมรู้สึกว่าเฮียนี่มันหนังของเลิศแล้วอ่ะนี่มันไม่ใช่หนังของตี๋ใหญ่แล้วอ่ะตี๋ใหญ่แม่งเป็นแค่ตัวประกอบตอนซีนสุดท้ายที่ว่าหลังจากที่แบบ ฤกษ์ กับตี๋ใหญ่ขับรถฝ่าฝูงตำรวจไปแล้วจอดใต้ต้นไม้แล้วก็ต้องยิง ไอ้ซีนนี้ <laughs> คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไอ้ซีนเนี้ยแม่งเหี้ยมากคือ พอมันขับรถไปจอดใต้ต้นไม้แล้วตอนนั้นตี๋ใหญ่มันก็โดนยิงที่คอมาใช่ปะมีรูอยู่ที่คอเว้ย แล้ว เริ่มมันก็หันไปมองว่าเอ้ยโอเคไม่มีตำรวจแล้ว แล้วมันก็หันมามองเพื่อนมันตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ก็แบบไอ้เลิก กูไม่น่ารอดแล้วว่ะ แล้ว คำต่อไปที่ตี๋ใหญ่พูดอ่ะ ผมแม่งทำผมฮากากเลยเหี้ย ตี๋ใหญ่ก็บอกว่า กูโคตรดีใจเลย ที่มีมึงเป็นเพื่อน แล้วจังหวะนั้นอะคือคุณเข้าใจว่าคนโดนยิงคอโดยความเข้าใจของผมที่ผมเคยเห็นมาในหนังเรื่องอื่น หรือ อะไรที่มันแบบโดนทำร้ายเกี่ยวกับคออะมันอาจจะมีเลือดอะกระอักออกมาใช่ป่ะมันจะทำให้พูดไม่ชัด แต่ว่าเราเข้าใจว่านักแสดงเขาไม่ได้โดนยิงจริง แต่ว่ารู้สึกเฉยๆว่าพี่เขาลืมเก็บ acting ตรงนั้นอะพอมันโดนคอไปโพะใช่ป่ะ พี่เอกเขายังพูดปกติ แล้วจังหวะการพูดของเขาอะมันดูทำให้เรารู้สึกอะว่ามันฮา กูโคตรดีใจเลยว่าที่มีมึงเป็นเพื่อน ผมแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นเหมือนมึงพูดประชดแบบคุณเข้าใจไหมแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูดีใจจริงๆที่มีมึงเป็นเพื่อนเนี่ย คอกูเป็นรูเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะผมเห็นแล้วผมก็ฮา เหี้ยแล้วแบบว่า อ่ะเลิกเขาก็แบบถูกตี๋ใหญ่บอกถ้ากูจะตุย กูขอตุยด้วยมือมึงดีกว่าเขาก็ต้องยิงไปว่าคุณผู้ชมคิดดูว่าซีนเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าเขาโฟกัส ให้มันแบบให้มันถูกจุดอ่ะคุณไม่ต้องไปเล่าอันนี้ในมุมผมนะผมแม่งไม่ใช่ผู้กำกับผมไม่ได้เก่งมาจากไหนแต่ผม พูดจากประสบการณ์ที่ผมดูหนังมามันไม่ใช่ว่าผู้กำกับเก่งขนาดไหนแต่แม่งก็ไม่มีวันพลาด ส่วนตัวผมจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าไหนๆแม่งชื่อว่าตี๋ใหญ่เลยวะตี๋ใหญ่ต่อให้มันพูดน้อยอ่ะคุณก็เอากล้องไปจับที่มันได้แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวพระเอกของหนัง แต่นี่มันไม่ใช่นี่มันรู้สึกว่าเลิกเป็นตัวเอกของหนัง เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้เกี่ยวกับเรื่องเลิก แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องนี้ก่อน ผมรู้สึกว่าเลิกมันเป็นตัวเอกของหนังแล้วทีนี้เลิกต้องยิงหัวเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่เด็กเลิกร้องไห้แต่กูอะนั่งขำนาทีนั้นอะดนตรีนี่บิ้วบรรลัยเลยบิ้วให้กูแบบจะให้กูเสียน้ำตาให้ได้ แต่กูนั่งขำไงจังหวะนั้นอะกูขำตั้งแต่แบบ กูโคตรดีใจเลยว่าที่มีมึงเป็นเพื่อน <laughs> กูยังขำอยู่ ทีนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับตัวละครเลิกหน่อยผมดูจบอะผมแบบไปหาข้อมูลเลยนะเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เพราะผมรู้สึกว่าหนังแม่งแผลเยอะมาก แผลเยอะไม่ใช่หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าบทมันเหี้ยแบบอุ้ยเป็นแผลตรงนั้นตรงนู้นไม่ใช่นะคุณมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันก็รู้สึกว่าเป็นแผลที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจอะโดยสำหรับผมอะ ก่อนหน้านี้คุณผมดูแฟรงเกนสไตน์มานะเว้ยหนังจิตวิทยาที่บทมันแน่นแล้ว พอ ผมมาดูเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคกูเซ็ตทรงไม่ทันกูก็เลยแบบตั้งใจดูใหม่ที่ผมบอกว่าผมปิดไปก่อนใช่ปะแล้วผมก็แบบเซ็ตตัวเองใหม่ผมเปิดขึ้นมาดูอีกครั้งนึง ผมก็ตั้งใจก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะแต่ก็รู้สึกว่าหงุดหงิดมากๆด้วยความที่แบบ รู้สึกขาดๆเกินๆในตอนนั้นผู้กำกับเขาบอกว่าเขาอะพี่อุ๋ยเนี่ย เรียกพี่จะเกินไปไหมเขาจะโกรธกูไหมเพราะกูก็ด่าหนังเขาอยู่ในตอนนี้ <laughs> พี่อุ๋ยอะ พี่อุ๋ยอะเขาต้องการที่จะเล่าตี๋ใหญ่ในมุมมองที่มันแตกต่าง เขาบอกว่า ตี๋ใหญ่เนี่ยมันถูกเล่ามาเยอะแล้ว เขาก็เลยต้องการเล่าแบบมันยังมีมุมไหนอะไรให้เล่าอีกบ้างวะ เขาก็เลยไปจับที่ เพื่อนของตี๋ใหญ่ก็คือฤกษ์ ผมถึงบอกไงว่า ตี๋ใหญ่ ที่มีตี๋ใหญ่เป็นตัวประกอบอะแม่งไม่ work เลยเว้ยสำหรับผม แต่ ในเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่ามันพลาดมากๆเลย แต่ว่าเรื่องการถ่ายเรื่องงานบิวของที่ว่าพี่อุ๋ยก็ทำออกมาผมยังชื่นชมนะเว้ย ผมอะรู้สึกเสียดายโคตรๆเลยว่าถ้ามันเล่าไปที่ตัวละครตี๋ใหญ่แล้วก็แบบอยู่กับตี๋ใหญ่โดยส่วนใหญ่ไม่ให้ ตี๋ใหญ่มันเป็นตัวละครที่มันแทบจะไม่มีปมปัญหาเลย ส่วนตัวเลิศอะมันมีปมปัญหากลับกลายเป็นว่าแทนที่เราอะจะเอาใจช่วยตัวเอกเรากลับเอาใจไปช่วยตัวรอง ตัวรองแม่งเลยเด่นกว่าตัวเอกเราเลยรู้สึกว่า อ้าว นี่กูดูหนังของใครกันอยู่ครับเนี่ย แล้ว ผม รู้สึกโคตรเสียดายเลยบอกตรงนะ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตี๋ใหญ่ในครั้งเนี้ย แม่ง บรรยากาศดีนะ งานถ่ายก็ดีแต่มีปัญหาเรื่องบทแล้วก็ เรื่องของ การลำดับภาพอะซึ่งไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมทำไมต้องเอา3ซีนนั้นอะไปไว้ตรงเครดิต คือเรื่องมันเล่าเป็นเส้นตรงอยู่แล้วเว้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องสร้างความซับซ้อนทำให้เกิดความมึนงงกับผู้ชมสำหรับผมนะอันนี้ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งให้ฟังผมรู้สึกผิดเหมือนกันเวลาผมติใครใช่ป่ะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบติใครเท่าไหร่ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าพี่อุ๋ยอะ หนังก่อนหน้านี้ที่ผมดูของพี่อุ๋ยมาใช่ป่ะมนต์รักนักพากย์ ผมแม่งโคตรชอบเลยเว้ย หนังโคตรดีลำดับภาพก็ดีมันดีไปซะหมดเลยผมให้ไป8หรือไป9คะแนนก็ไม่รู้ คือมันดีมากแต่ว่าพอมาเรื่องเนี้ย ทรงมันดี แต่มันบิวอัพจัดเกินบทมันมีปัญหา เรื่องความไม่แข็งแรงของบทด้วย เรื่อง การลำดับภาพมีปัญหา ผมไม่จอยอาจจะไม่ใช่ปัญหาของใคร บางคน หรือหลายคนแต่มันเป็นปัญหาสำหรับผม แล้วคุณเชื่อไหม ที่ผมดูจบผมมานั่งคุยกับเพื่อน ผมว่าเอ๊ะอะเอ๊ะเอ๊ะเยอะมากเอ๊ะเยอะมาก คือ เมื่อคืน กูเอ๊ะเยอะมากอะผมว่าผมให้คะแนนเลยแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าตี๋ใหญ่อะก็เป็นหนังแอคชั่นที่ถ้าดูเพลินๆดูฆ่าเวลาดูได้นะ มันไปตกร่องเดียวกันกับหนังเรื่องนึงของจูสลอว์ซึ่งเรื่องนั้นอะทำมาจากเรื่องจริงเหมือนกัน ดีมาทรงดีแต่ว่า มาเสียเรื่องการแบบจู่ๆฉากที่มันควรจะ continue อ่ะมันหายไปเว้ยคุณผู้ชม ผมไม่ชอบความไม่ continue ของหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องตี๋ใหญ่เนี่ย แล้วก็ ผมรู้สึกอันนี้ส่วนตัวเฉยๆนะ แว่นของอโปที่เขาเลือกอ่ะมันเป็นแว่นทรงเซ็กซี่เขาบอกไงเขาชอบแบบว่าเขารู้สึกว่าตัวละครเนี้ยมันมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวแล้วผมดูผมก็รู้สึกว่าโอเคที่พี่เขาแต่งอ่ะลุคมันดูเซ็กซี่จริงๆแต่ว่า ความเซ็กซี่ที่แม่งไปอยู่ในหนังที่มันดูไม่เซ็กซี่เลย มันจริงจังอ่ะคือหนังตอนนั้นอ่ะมันกำลังอยู่ในสถานการณ์จริงจังคือพี่โจ๊กสารวัตรจักรรัตน์ของเราเนี่ยแม่งโคตรเข้มเลยเว้ยยกตัวอย่างซีนกระท่อมพี่โจ๊กเล่นแบบ โคตรเข้มอ่ะโคตร cinematic อ่ะ เขาแบบว่าซีนในกระท่อมเขาบอกว่าไอ้ตี กูรู้ว่ามึงอยู่ในนั้น มึงออกมา ตีแม่งก็แบบกล้องก็ pan ไปปุ๊บเห็นตีอยู่ข้างหลังโผล่มาแว่นเหลืองเลยปิ้ง ผมรู้สึกว่าแว่นพี่แม่งโคตรเด่นเลยบอกตรง แล้ว ความเข้ม ของหนังอะพอเจอแว่นไปที่สว่างสดใสแบบนั้นอะ มันถูกลดทอนลงสำหรับผมนะ แต่พี่เขาบอกว่าพี่อโปเขาบอกว่าผมไปฟังสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าเขาต้องการ create ตี๋ใหญ่ที่มันเป็นตี๋ใหญ่ที่รู้สึกว่าแตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนๆซึ่งไม่ได้ผิดอยู่ที่ว่ามันจะ work สำหรับใครหรือไม่ work สำหรับใครซึ่งตี๋ใหญ่ในเวอร์ชันนี้นะ แม่งก็มีเรื่องดีนะแต่เรื่องแว่นมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีแล้วผมก็รู้สึกว่า มันโดดไปมันโดดจากโทนหนังไปถ้าเกิดว่ามันเป็นแว่นเข้มคุณลองจินตนาการว่าซีนนั้นเป็นแว่นเข้ม โอ้ยมันจะอยู่ในโทนหนังที่แบบตึงเครียดอะไรแบบนี้ มันอาจจะรู้สึกแบบนั้นอย่างน้อยก็เป็นผมคนหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบนั้น นะครับผมสำหรับตี๋ใหญ่นะครับ ผมรู้สึกว่า ผมอะ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดอะผมขอพูดเรื่องนี้อีกนิดนึงตัวละครที่ผมชอบที่สุด คือ แม่งกลายเป็นตัวสารวัตรจักรลัดเพราะมันดูมีความเดือดแล้วก็มันก็ยังดูเป็นตัวละครที่มีความ continue ด้วยอะ แบบว่า ไม่รู้ผมรู้สึกว่า ผมชอบมากกว่าฝั่งโจรอีกกลายเป็นว่า กูกลายเป็นชอบตัวร้ายในหนังเรื่องนี้ไปแล้วอะ โอเคพูดไปแค่นี้แล้วกันในเรื่องของคะแนน สำหรับตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรในครั้งนี้ผมให้ไว้ที่ 5.2 คะแนนครับ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม มากๆยังไงหนังมันจะห่วยหรือว่ามันจะดีทุกคนต้องลองไปดูให้เห็นกับตานะครับเพราะว่าบางครั้งการฟังรีวิวมันเป็นแค่ทัศนคติส่วนบุคคลคุณไปดูคุณอาจจะชอบมันก็ได้เพราะว่าหนังมันก็ถูกสร้างมาเพื่อความบันเทิงใช่ปะแต่ว่าคนที่ดูหนังเยอะๆคนที่มีความจริงจังในการดูหนังการแบบว่า คือเอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบเรียงลำดับอะไรแบบเนี้ยคนที่แบบขยันขัดใจในการดูหนังอย่างผมอ่ะผมจะรู้สึกติด ก็ลองไป ดูไปชมกันนะครับสำหรับผม ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร ในครั้งนี้ ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หากคิดเห็นอย่างไร ดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคน หนังเรื่องต่อไป ที่ผมจะดู หรือจะเป็นอนิเมะเรื่องต่อไป หรือจะเป็นซีรีส์เรื่องต่อไป มันจะเป็นเรื่องอะไรกัน โปรดกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมไว้ นะจ๊ะ See you next step.